ปูอัดนะครับ ถุงสีนี้นะครับ จะเป็น รสดั้งเดิมนะครับ และส่วนถุงสีชมพูนะครับ จะเป็นรสเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถุงสีที่เป็นรสดั้งเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ โอ้ยนี่ครับ ปูอัดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่ ปูอัดเห็นไหมครับ เรามาชิมนะครับ นี่อร่อยครับ อันนี้ ไม่เผ็ด อร่อยจริงๆอ่ะ ปูอัดแน่นอน ไม่ได้มีเครื่องเทศจีนหรืออะไรขนาดนั้นนะไม่มีกลิ่นอะไร อันนี้อร่อยเลย ส่วนอันนี้ รสเผ็ด เขาว่ากันรสเผ็ดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันเผ็ดจริงไหม อันนี้มันแกะยากครับ มาดูกัน ปูอัดรสเผ็ด นี่ นี่ครับ ฉีกเนื้อให้ดู นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ โอ้โห พอเข้าปากสักแป๊บนะครับ ความเผ็ดเริ่มออกครับ กลิ่น เครื่องเทศจีนนะครับ อันนี้ออกเผ็ด แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ บางคนอาจจะเผ็ดมากครับ ลองไปหาซื้อชิมได้ครับ